เต็ม10ไม่หัก พัคจินยอง GOT7 พระเอกที่ไม่ใช่แค่หล่อแต่ยังฉลาดสุดๆในซีรีส์ The Witch สวยต้องสาป ความหล่อให้เต็ม10ฝีมือการแสดงให้เต็มร้อยสำหรับพัคจินยอง GOT7 ในบทอีดงจินพระเอกอุ่นเอกอุ่นที่ไม่ใช่แค่ดีต่อใจ แต่ยังฉลาดสุดๆซีรีส์ที่เต็มไปด้วยโรแมนติกดราม่าและความลึกลับลุ้นระทึกไปกับการไขปริศนา The Witch สวยต้องสาปผลงานจากวิวออริจินอลกับเรื่องราวความรักที่เต็มไปด้วยคำสาปและการค้นหาความจริง ที่จะทำให้ตั้งคำถามอยู่ตลอดว่าคำสาปที่ปรากฏในชีวิตของตัวละครจะมีจริงหรือไม่สำหรับพัคจินยอง GOT7 ทำให้ The Witch สวยต้องสาปขึ้นแท่นซีรีส์ที่ผู้คนนับล้านจากทั่วโลกทุกมุมโลกรอคอย ยิ่งดูยิ่งอิน ยิ่งติดหน้าแอบวิวสมกับการกลับมาสู่หน้าจอครั้งแรกในรอบ 3 ปีของพัคจินยอง ในซีรีส์เรื่อง The Witch พัคจินยองรับบทดงจินนักขุดข้อมูลแถวหน้า ซึ่งในช่วงมัธยมปลายดงจินมีใจให้กับพักมีจองรับบทโดยโนจองอี ซึ่งถูกบังคับให้ออกจากสังคมหลังถูกตราหน้าว่าเป็นแม่มด เนื่องจากไม่สามารถสารภาพความรู้สึกของเขาได้ในเวลานั้น ดงจินจึงเริ่มต้นค้นหาความจริงเบื้องหลังคำสาปลึกลับแห่งความโชคร้ายที่รายล้อมเธออยู่ โดยใช้พลังของข้อมูลขนาดใหญ่ และสมมุติฐานกฎ 5 ข้อถ้าอยากจีบแม่มดพักมีจอง 1. การอยู่ใกล้กับเธอในรัศมี 10 เมตร เป็นอันตราย 2. การพูดคุยกับเธอเป็นอันตราย 3. ถ้าเธอรู้จักชื่อเป็นอันตราย 4. การสารภาพรักกับเธอเป็นอันตราย 5. การละเมิดกฎทั้งหมดนี้อาจทำให้ตายได้สำหรับใน The Witch สวยต้องสาปจินยองยังได้สะท้อนให้เห็นถึงความท้าทายในการแสดงเป็นตัวละครที่ต้องอยู่คนเดียวและยอมรับว่าการสนับสนุนจากทีมงานผลิตนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่งเขาเรียก The Witch ว่าเป็นโปรเจกต์หัวใจเดียวกันซึ่งการพูดคุยบ่อยครั้งทำให้ผลงานภาพออกมาแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แบบนี้จะพลาดได้ยังไงกับพล็อตแปลกใหม่กับผลงานจากวิวออริจินอลเรื่องนี้ The Witch สวยต้องสาป รับชมตอนใหม่พร้อมซับไทยได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ได้ที่วิวเท่านั้น The Witch สวยต้องสาปเป็นเรื่องราวของพักมีจอง รับบทโดยโนจองอี หญิงสาวที่ต้องเผชิญกับคำครหาว่าเป็นแม่มด เพียงเพราะผู้ชายที่เข้าใกล้หรือสารภาพรักกับเธอมักจะประสบอุบัติเหตุร้ายแรงหรือเสียชีวิตเสมอ โดยมีอีดงจิน รับบทโดยพักจินยอง ชายหนุ่มผู้มุ่งมั่นและอ่อนโยนที่แอบชอบเธอมานาน และอยู่ในเหตุการณ์ที่พักมีจองถูกกล่าวหาว่าเป็นแม่มดอย่างไม่เป็นธรรมกระทั่งถูกขับไล่ออกไป ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ร้ายแรงในช่วงมัธยมปลายนั้น อีดงจินก็ได้อุทิศตนให้กับการค้นหาความจริงเบื้องหลังของคำสาปความโชคร้ายที่เกิดขึ้นกับพักมีจองอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยการศึกษาเกี่ยวกับเรื่องสถิติจนกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ และการบังเอิญพบกันบนรถไฟใต้ดินอีกครั้ง ทำให้เขาตัดสินใจที่จะค้นหาความจริงที่ซ่อนอยู่ เพื่อที่จะกอบกู้ชื่อเสียงให้กับผู้หญิงที่เขารัก มาร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันว่า เบื้องหลังของปริศนาต้องคำสาปที่ซ่อนอยู่คืออะไร อีดงจินจะสามารถลบคำครหาให้กับพักมีจอง และกลับมามีความรักที่สวยงามได้หรือไม่ รอติดตาม